Cooking Singer Cooking Singer
ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการ Cooking Singer นะครับ
นี่เป็นรายการที่ยืนใกล้ชิดมากเลยนะเนี่ย
ครับ
ที่ร้องร้องอยู่ไม่ร้องเลยจะเสียบไมค์แล้วก็ลงไป ตบเลยค่ะ แหม่วลาโคนิคใช่ไหม เส้นไหว้ผีเหรอ เติมใจให้กัน
โอ้ดังมากเลย
ไม่รู้ไม่รู้ตัวอืม
ตอนนั้นนี่แบบดังมากโอ้
เป็นเป็นแบบเส้นเลือดตีบในสมองข้างขวาลุกขึ้นไม่ได้แอร์ข้างสองข้างประคองประคอง
สวัสดีครับคุณบิ๊กนะครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในรายการ Cooking Singer นะครับเป็นรายการที่เราจะได้พูดคุยนะครับกับศิลปินนะครับอยากทราบไหมครับวันนี้จะไปพบกับศิลปินท่านไหนนะครับพี่มัมนั่นเองนะครับเอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่มัมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผิดที่เราเจอกันช้าไป ไม่มีวันจะมารักกัน เป็นแค่ความลับ ที่ฉันและเธอซ่อนไว้ในใจ
เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ครับ
สบายดีค่ะ
อ่าแล้วก็อัปเดตนะครับก็ช่วงนี้เห็นหน้าเห็นตาในรายการค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
นี่เป็นรายการที่ยืนใกล้ชิดมากเลยนะเนี่ย
ครับ
ที่
อย่างที่คุยกันแล้วก็เราจะต้องมีวัตถุดิบลับใช่ไหมฮะ
อ๋อ
วันนี้พี่มัมเตรียมอะไรมาครับผม
เขาเบิกวัตถุดิบลับเลยค่ะ
นี่ครับมาแล้วโอ้โห
นี่ไง มาเขย่าไฮโล
ตื่นเต้นฮะ ตื่นเต้นแทนเลยเพราะ
กรี๊ดออกอะไรเอ่ย
คือเพราะว่าแต่ละคนมาก็คนละแบบเกินคาดเดาไปเลยนะครับ
ดูซิหกสี่เอี่ยวไหมสูงหรือต่ำคะ
หนึ่งสอง
ต่ำค่ะ
โอ้
สูงค่ะนี่ค่ะวัตถุดิบลับของเราอาจจะงงว่าทำไมมัน
อันใหญ่มาก ครับ
ทำไมมันใหญ่มาก
ซาลาเปาใช่ไหมครับวันนี้
ทำไมมันคือกะหล่ำปลีค่ะครูบิ๊ก
กะหล่ำปีนะครับโอเคทำไมถึงนำกะหล่ำปีมาครับวันนี้ครับ
เพราะว่าเป็นคนชอบทานผักค่ะกะหล่ำปลีเนี่ยผักทุกชนิดเลยค่ะแต่ว่าที่เลือกกะหล่ำปลีเพราะว่าหาง่ายในตลาดค่ะ
ทุกชนิด ครับ อ่าโอเค
ผ่านตลาดมาก็อุ๊ยเห็นกะหล่ำปลีก็เลยแวะซื้อกะหล่ำปลีมาเลยค่ะ
มีเมนูที่แบบชื่นชมชื่นชอบเป็นพิเศษไหมครับสำหรับกะหล่ำปลี
กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาค่ะ
อื มแต่ว่าวันนี้นี่บอกกันเลยว่าต้องเป็นเมนูที่
ผัดกะหล่ำปลีกับหมู
ไม่เคย <laughs> มีทั่วทั่วไปอาจจะยังไม่เคยเจออะไรอย่างนี้
มันคืออะไรเหรอ
แหม ไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปจัดการมาให้ครับผม
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับว่าในตู้เย็นเรามีอะไรพอที่จะเอามาทำได้บ้างครับผมเชิญด้านนี้เลยครับ
ค่ะ เชิญค่ะ รอด้วย
นี่ครับตู้เย็นไม่ไกล
ว้าว
<laughs> รกมาก เอาเท่าที่มีก่อนนะครับ
ปิดยัง
ยังครับผมก็เครื่องปรุงอ่าแป้งเวียดนามครับผมอ่า
นี่อะไร โอเคค่ะ
แค่นี้เองใช้แค่นี้ครับ
ไรซ์โอเคครับปิดนะคะ
แต่จริงๆแล้ววันนี้ไหนๆพี่มัมมาแล้วก็อยากจะทำเพิ่มเป็นสองเมนูให้พี่มัมเลย
อะไรฮะของข่าว
ทำของที่เข้าพี่มัมครับสำหรับคนหวาน
ของที่เข้ากับพี่มัมก็ต้องเป็นมะดัน
ๆของ ของหวานครับของหวานด้วย
ของหวานเหรอคะ
อ่ามีทั้งของคาวด้วย
ใช่กะหล่ำอย่าบอกว่าใช้กะหล่ำปลีทำของหวาน
ถูกต้องครับ
โอ้ my god
เดี๋ยวเราค่อยไปถึงเมนูนั้นแล้วกันเนาะเอาเมนูแรกก่อนนะครับ
โอเคค่ะ ปิดได้ยังคะ
ปิดได้แล้วครับ
แหมเปลืองไฟนะคะเปิดนานเชิญค่ะ
<laughs> โอเคครับ
มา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 
อ่ะลุยไปเลย
โอ้ยเซอร์ไพรส์มากแปลกใจมากเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไงคะจะกินได้หรือกินไม่ได้ก็เดี๋ยวก็รู้กันนะคะ
ครับ อืม
ทุกเมนูนี้คนแขกรับเชิญที่กินได้หมดทุกเมนูเหรอฮะ
กินได้ครับกินได้แน่นอน
ไม่เคยกินมาก่อนนะโดยเฉพาะทำของหวานอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวลองดูครับผมก็ไม่เคยกินกันนะ
คุณพี่ ไปเอาสูตรที่ไหนมา เอ้า
นึกเอาฮะระหว่างนี้ก็ทำไปด้วยคุยไปด้วยนะครับย้อนกลับไปนิดนึงก่อนว่าเราเจอกันที่ไหนนะครับ
เคยเจอคุณบิ๊กโดยบังเอิญ
โดยบังเอิญ
ที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งต่างคนต่างไปเที่ยวตลาดนัด
ใช่ครับ
มัมเนี่ยไปคนเดียวไปตลาดนัดเดินคนเดียว
โอ้โห
ไม่เคยไปกับใคร
โอ
แต่เจอ้ครูบิ๊กเดินกับคนเดียวเหมือนกัน
ครับผม
ทานอยู่กับ คนเดียวเหมือนกันกันนั่งว้าเหวอยู่คนเดียวก็เลยเข้าไปทักทายก็เลยพูดคุยกันตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ไม่เจอกันอีกเลยค่ะเชื่อไหมฮะ
<laughs> ครับ <laughs>
ก็มาเจอกันวันนี้
จริงๆแล้วก็ เป็นแฟนคลับพี่มัมมาก่อนครับฮะฟังเพลงพี่มัมร้องเพลงพี่มัมสมัยก่อนประกวดร้องเพลงก็ใช้เพลงพี่มัมเหมือนกัน
อ๋อ เพลงอะไรครับมีเพลงไม่กี่เพลงของพี่มัมเอาเพลงอะไรไปใช้คะ
อ่าเพลงที่ดังที่สุดนั่นเองครับผม
อ๋อฉันรักผัวเขา
<laughs> เติมเลยนะเติม
อ๋อ
เติมใจให้กัน
เติม heart ให้กัน
ตอบใจตัวเองมานาน แอบรอคอยเธอก็รู้ อยากให้เธอลองตรองดูในความทรงจำเก็บไว้
อืม
ครับผมนั่นแหละฮะเมื่อก่อนก็เลยชอบชื่นชมฮะชื่นชอบมาก
มีอยู่เพลงเดียวนั่นแหละทำเป็นนึก
ครับ <laughs> อ่าแล้วก็หั่นเลยนะครับผม
เสียว นี่มีอะไรให้มัมทำบ้างเนี่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่มัมช่วยดีกว่า
คุณหันไป
พี่มัมแกะปูอัดแล้วกันครับผม
อ่า
ได้ไหมฮะถามถามพี่มัมนิดนึงครับ
นิดเดียวนะ
ชื่อมัมนี่จริงๆเป็นชื่อจริงไหมฮะ
ชื่อมัมนี่เป็นชื่อที่เพื่อนตั้งให้ค่ะ
อ๋อ
คือสมัยเด็กๆเนี่ยเราเล่นโฟกซองกันเนี่ย
ครับ
นะแล้วเขาเป็นทอมบอยเนี่ยเขาเล่นกีตาร์ให้พี่มัม
เป็นมือกีตาร์ครับ
ใช่เป็นมือกีตาร์ผู้หญิงนะเป็นทอมทอมหน่อยไงเขาไม่มีแม่ไงเขาแบบว่ากำพร้าแม่
อ๋อมัมก็คือมาจากแม่
เออ เขาก็เลยเรียกความจริงแล้วชื่อแมว
แมวเหรอฮะชื่อเล่นจริงๆแมวอ่าพี่แมวครับ
แมว แมว แมวที่บ้านแม่ตั้งชื่อให้แมวเขาแมวอะไรอย่างเงี้ย
ครับอ๋อครับครับ
เพราะว่าตอนเด็กๆแม่บอกว่าชอบร้องงองแงแมวแมวแมวแม่ก็เลยให้ชื่อแมว
อ่า
อย่ามาใส่หัวนี่เรื่องจริง
<laughs>
นี่เอาเรื่องจริงมาเล่าไม่เคยเล่ารายการไหนเลยนะแล้วเสร็จแล้วเพื่อนที่เป็นทอมบอยเนี่ยเขากำพร้าแม่ไงเขาก็เลยเรียกเรียกเรียกพี่มัมเป็นแมวมัมมัมมัมเป็นแม่อะไรเงี้ย
โอ้ครับ ครับ อ่า
พี่มัมก็เลยติดว่ามัมอย่างนั้นมัมอย่างนี้ก็เลยกลายเวลาเข้าวงการมาก็เลยกลายเป็นมัมลาโคนิกส์ไปเลย
อ๋อครับ
มันก็ยังดีกว่าแมวลาโคนิกใช่ไหม
ส่วนส่วนลาโคนิกก็คือมาจากชื่อ
มาชื่อวงค่ะชื่อวงของที่มัมร้องเพลงอยู่แล้วมัมเป็นนักร้องนำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
วงครับ อ๋อ อ๋อที่มันเป็นนักร้องนำครับ
เป็นนักร้องนำกระเทยคนแรกเลย เก่งมาก
<laughs> ยุคนั้นนี่สมัยก่อนนี่ก็เออ
ก็แรกๆเขาก็ก็ไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าเราเก่งไง
หมายถึงเมื่อก่อนนี่ก็น่าจะประมาณสักกี่ปีแล้วครับที่เริ่มก่อตั้งวงมาลาโคนิคอะไรเงี้ยครับผม
สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ เพราะมัมเริ่มเข้ามาร้องวงลาคนิกตั้งแต่อายุยี่สิบกว่ากว่ายี่สิบต้นต้น
อืม อ่า
ยี่สิบสามยี่สิบสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะร้องวงแล้ว
ครับ
ตอนนั้นสวยสะพรั่ง
เป็นนักร้องนำวงลาโคนิคนะครับสมัยก่อนเนี่ยฮะก็ร้องตามเอ่อ
ใช่ ร้องตามคลับตามบาร์ต่างๆ
ผับ ใช่ไหมครับ ครับ
ทั่วไปเยอะมาก
แล้วมีโอกาสได้มาทำเพลง
อ่า
ได้อย่างไรครับผม
ก็ร้องร้องอยู่ออกทีวีทางช่องห้าร้องไปเรื่อยๆกับวงลาโคนิกส์ออกรายการทางทีวีช่องห้าบ่อยๆ
เพลง ออก
ก็ไปเข้าตาไนท์สปอต
ครับ อ่าบริษัทไนท์สปอต
ไนท์สปอตบริษัทไนท์สปอตเป็นบริษัททำเพลง
ครับ
ประเทศไทยนี่แหละแต่ว่าอินเตอร์มาก สนใจพี่มัมติดต่อพี่มัมไปไปอัดเสียงที่อังกฤษเลยชุดแรกค่ะ
โอ้เหรอฮะ
ชื่อกับไนท์สปอตชื่อชุดขอเพียงเข้าใจ เดินทางไปอัดเสียงที่ประเทศอังกฤษดีใจมากเลยค่ะเป็นนักร้อง
ครับ
no name มาจากไหนไม่รู้อยู่ดีก็ได้ไปอังกฤษได้ไปเมืองนอกไปยุโรปครั้งแรก บินขึ้นเครื่องบินครั้งแรกในชีวิตว่าตอนอายุ ยี่สิบ ต้นๆ
อือหือ
แล้วก็ใช้เวลากับอัลบั้มแรกเนี่ยไปทั้งหมดทำสองอัลบั้มนะอัลบั้มแรกอยู่ที่ลอนดอนนะประมาณแค่เจ็ดวัน
โอ้ครับอาทิตย์หนึ่ง
เข้าห้องอัดทั้งพร้อมทั้งหอบ master กลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำที่เมืองไทยเนี่ย
สิบเพลงเหรอครับพี่มัมครับ
ประมาณสิบเพลงค่ะชุดแรกสิบเพลงงั้นมัมก็เลยมีโอกาสโชคดีได้ไป แล้วไปทำสองอัลบั้มด้วยกันอัลบั้มแรกขอเป็นเข้าใจอัลบั้มอัลบั้มที่สองชุดชุดเหนื่อยหรือยัง
อ่า
ฝ่ายนั้นเขาเรียนอยู่อุ้ยแต่ก้องชอบยิ้มแฉ่งเลย ชื่อชุด
อ่าพี่มัมลองเล่าวีรกรรมนิดนึงครับผมในสมัย
วีรกรรมเวลาร้องเพลงเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเออสมัยก่อนเขาก็ไม่ค่อยยอมรับ
วัยรุ่น แฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่หรอกประเภทอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะมีคนที่แบบว่า มาทานข้าวที่ที่ครัวหลวงตอนนั้นร้องครัวหลวง
ครับ
ในแมนดาริน
อ๋อครับ
เมามาเลย เมามาเลยมานั่งโต๊ะหน้าเลยร้องร้องร้องอยู่ก็นั่งนั่งอยู่ยกเท้าขึ้นมาบนโต๊ะ
โอ้
ใส่หน้าพี่มัมเลยเพราะว่ามันอยู่โต๊ะหน้าเวทีเออ
โต๊ะแรก ครับ
แล้วก็ตะโกนมาว่า ผู้ชายผู้ชายเลยวะ แต่งตัวเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายดีไม่ชอบหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อือหือคุณคะ What happened อะไรเกิดขึ้นรู้ไหมคะ
อ่า
เสียบไมค์เลยค่ะร้องร้องอยู่ไม่ร้องเลยก็เสียบไมค์แล้วก็ลงไป ตบเลยค่ะ ลงไปตบแขกเลยอืม
โอ้
โหโมโหมากตอนนั้นอะ แบบ ความจริงมันมันไม่ไม่ถูกหรอกไม่ดีหรอกนะที่จะไปทำอย่างนั้นแต่ว่า
ครับ
เราทนกับการมาดู
กิริยา
บูลลี่อย่างเงี้ยไม่ได้หรอกเพราะว่ายกเท้าขึ้นมานี่ก็หนึ่งละ
ใช่
ครับ
แถมยังพูดจาแบบว่าบูลลี่ใส่เราอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคุณ
พูดจา ใส่เราครับ
เป็นคุณโกรธไหม ถูกบูลลี่ว่าหุยไม่เห็นหล่อเลยอย่างเงี้ย คุณก็โกรธใช่ไหมเอออย่างเงี้ย เป็นผู้ชายดีๆไม่ชอบเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยอะไรวะก็ลงไปตบเลยตบเลยก็ตบตบ ตบพวกตบกะโหลกเลยอย่างเงี้ย
นี่จริงๆเรียกว่า
เออ แล้วก็ยามมาช่วยยามเข้ามาห้ามอย่าละครับคุณมัมเดี๋ยวผมเองว่ะเออ แล้วแขกโต๊ะอื่นนะก็แบบแฟนเพลงเราเยอะไงก็เชียร์เรากันแบบว่าเอาเลยคุณมัมเอาเลยคุณมัมเอาเลยแบบไม่ต้องบอกหรอกค่ะเอาอยู่แล้วค่ะ
คือแขกประจำคนที่รักเราเขาก็จะเข้าใจเรานะ
ใช่ค่ะ
เสร็จปุ๊บนี่อีกนานไหมครับกว่าที่จะได้โอกาสมาร้องเพลง ประกอบหนังครับ
เติมเติมใจให้กันใช่ไหม
ใช่ครับ
เอากลับจากเมืองนอกมาเอาอัลบั้มเสร็จออกอัลบั้มเพลงเสร็จก็อีกหลายสิบปีอะประมาณตอนที่ออกอัลบั้มกับไนท์สวัสดิ์นั่นปีสองห้าสอง
โอ้
สองห้าสองแปด
สองแปดครับ
ค่ะ แล้วก็ได้มาอัดมาทำเพลงหนังได้ร้องเพลงหนังนะคะ
ครับ
เมื่อปีสองห้าสามห้า
ก็คือเรื่องพริกขี้หนูกับหมูแฮม
พี่กนกหมวยแฮมชื่อเพลงเติมใจให้กัน
ครับ โอ้ดังมากเลย
ไม่รู้ไม่รู้ตัวอืม
ตอนนั้นนี่แบบดังมาก
เพื่อนเพื่อนโทรมาบอกกันบอกว่าโอ้ยได้ยินเพลงในวิทยุไม่เชื่อไม่เชื่อตัวเองยังไม่ได้ยินเลย
ครับ โอ้
อืมจนกระทั่งมีอยู่วันก็เริ่มได้ยินเพลงตัวเองจากวิทยุอู้ดีใจมากเลยอุ้ยตายแล้วเสียงเราแบบเปิดทุกคลื่นเลยอ่ะ
ครับ โอ้ฮะ
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะตอนนั้นแบบมีผัวใหม่เลยอ่ะ พอเพลงดังปุ๊บผู้ชายเข้ามาเต็มเลย
<laughs> ก็มาถึงตอนนี้เราก็ลวก
นี่กระดาษอะไรอะฮะคุณบิ๊ก
เสร็จแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแป้งเวียดนามฮะ
อ๋อนึกว่ากระดาษแบบว่า เวลาอาย
<laughs> ซับมัน
เวลาอายอ่ะอุ๊ยตายแล้วนะ
ลวกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาน็อกน้ำเย็นฮะให้มันกรอบครับผมแต่แล้วเราต้องปรุงรสนิดนึงฮะพี่มัม
น้ำเย็น อืมอืมอืม
เออนี่เลยฮะเกลือง่ายๆเลยครับเกลือ
มาขอใส่
ได้เลยครับ
ใส่แบบไหนอ่ะ
แล้วก็พริกไทย
หนักไหม
ชอบชอบรสจัดก็เยอะนิดนึง
ไม่เอาไม่ทานเค็มอ่ะ
ครับไม่เค็มก็นิดนึงฮะเอามืออุ้ยอันนี้น้อยไป <laughs> น้อยมาก
จริงป่ะ
ได้ฮะ อีกเป็นเอาละครับพอละครับผมอ่ะพริกไทยนิดนึงครับ
มันเค็มมาก
อ่าพอละครับแล้วก็น้ำมันงานิดนึงครับ
จะกินได้ไหมเนี่ย
กินได้ฝีมือเราเองอ่า ใส่พอละครับผมขอบพระคุณครับนี่ก็ทำแบบบ้านๆฮะเราไม่มีสูตรตวงเติงเลยทั้งนั้น
น้ำมันงา อืมอืม
เอาแบบง่ายๆเลยเสร็จแล้วนี่เลยฮะคนให้เข้ากันครับผม
อาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์เถอะ
จะเสร็จแล้วฮะเนี่ย
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าแปลกแล้วมาเจอครูบิ๊กทำอุ้ยแปลกยิ่งกว่า
ที่เหลือก็ตั้งเตาเลย
ฉันก็ลอง
เสร็จแล้วแล้วก็เตรียมตั้งกระทะครับเพื่อจะทอดครับ
อืมทอดอะไร
เราเอาเราเอาตัวกระหล่ำเนี่ยฮะใส่ลงไปทำให้เหมือนเกี๊ยวครับพี่มัมแล้วก็ทอดเกี๊ยวทอดอะไรเงี้ยฮะ
เกี๊ยวเป็นยังไงอ่ะ ที่ไม่ไม่รู้
อ่าแผ่นแรกเราวางนี้ก่อนครับ
อ่ะพี่ก่อน
ครับได้ครับโอเค นี่พี่มัมวางแบบสี่ฮะ
ผม
วางให้เป็นหนึ่งสองสามสี่ สี่กองฮะสี่กอง
กองเนี่ยเรียกเป็นขี้เลยกอง
<laughs>
จากวัตถุดิบกะลีปลำ
กะหล่ำปี
ปูอัดปัดอู
ชีสก็ชีสเลย
ชีส ชีสก็ชีส แล้วก็ฝีมือของครูบิ๊กเดี๋ยวเราจะมาทานร่ว่มกันนะคะ
นี
อื
ระหว่างนี้ก็ไปทำเมนูสองก่อนนะฮะครับก็อีกเมนูหนึ่งอย่างที่บอกก็สำหรับ
มไปไหนคะ
คนหวานๆนะครับแบบพี่มัมก็ต้องทำเมนูของหวานไปด้วย
ครูบิ๊กพูดเหมือนก็เคยชิมมาแล้วค่ะว่าพี่มัมหวาน
อันนี้เราหั่นเป็นฝอยๆหน่อยนะครับผม
ไฟๆมานี่
ครับผม หั่นเป็นแบบ
ได้ข่าวว่ามีดคมมากด้วย
<laughs> ฝอยละเอียดนิดนึง <laughs> โอ้ย โอ้ละเอียด
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
อ่ะออกครับ
มันใหญ่ก็มาซอยที่ว้ายแม่ ว้ายแม่
ขอโทษ
แค่นี้สามไม่เคยทำอย่างนี้นะจ๊ะ
เป็นเส้นยาวๆใช่ครับผม
อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม
คุณบิ๊กใส่น้ำไปทำไมน่ะ
เดี๋ยวเราทำน้ำเชื่อมครับ
โอ้คุณพระช่วย ทำน้ำเชื่อมใส่กระหล่ำอะ
ครับผม
น้ำแข็งมีไหมฮะน้ำแข็งใสเลยนะคะเมนูน้ำแข็งใสกระหล่ำน้ำเชื่อมค่ะหรือจะเป็นกระหล่ำน้ำแดง
ถูกต้องครับ ใช่เลย
พูดเป็นเล่น
<laughs> ต้องลองชิมพี่มันต้องลองชิมครับ
ให้ลองอีกแล้วอ่ะ เกิดมาไม่เคยลองก็ต้องลอง
ใส่น้ำตาลหน่อยนะครับสี่สิบปีที่ผ่านมานี่ครับพี่มัมคิดว่าอันไหนเป็นเอกลักษณ์ครับของพี่มัม
หน้าตา เสียงเสียงเป็นเอกลักษณ์ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะจำเวลาตอนกลางวันพี่มันไม่แต่งหน้านะ
เสียงใช่
ก็คนจำไม่ได้หรอกแต่พอพูดปุ๊บหันเอ๊ะ
อ่าใช่
ใช่คุณมาไหมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าเรามีเสียงเป็นเอกลักษณ์เสียงพูดมันเนี่ยคนจำได้
อ๋อ เสียงพูดใช่ครับ อัปเดตเรื่องความรักปัจจุบันครับผม
ของพี่มัมเหรอตอนนี้อยู่เป็นโสดแล้วค่ะเพราะว่าหกสิบกว่าปีกับความรักเนี่ยมันอิ่ม
ครับ
แล้วก็มันเอิบแล้วมันก็หนำใจกันพอแล้วกับหกสิบกว่าปีกับเรื่องความรักเคยรู้สึกว่าว่าเหมือนกับหมดประจำเดือนอ่ะ
ครับ
มันก็ไม่มีความต้องการแล้ว
อ๋อ
อืม
แหมแล้วถ้า
มันหมดแล้วฮะ
ถ้าเดินออกไปปุ๊บเจออุ๊ยคนหนึ่งใช่เลยสเปค
เราก็มีประจำเดือนใหม่
<laughs> ดีฮะ <laughs> อ่า
เนี่ยเนี่ยมัมเริ่มมีประจำเดือนแล้วเนี่ย
ตอนนี้มาแล้วเหรอฮะเนี่ย
เริ่มมาหน่อยๆแล้วฮะ
โอ้
ปิ้งโอเคค่ะ
<laughs> เสร็จแล้วครับเรียบร้อย เชิญพี่มัม รับประชิมได้เลยครับผม
รับประชิมอาการป่วยก็แหม
ตอนตอนนี้นี่
จะชิมได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวชิมก่อนดีกว่าฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตกัน
ครูบิ๊กเอาไปหนึ่งชิ้น
ได้ครับขอบคุณครับช่วงนี้อัปเดตอาการนิดนึงครับผมเป็นยังไงบ้างครับผม
เห็นได้ข่าวว่าจะถามอาการโอเค ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
ครับเอ้า
อาการที่เป็นสโตรก
ใช่ครับ
ที่มันเป็นสโตรกบนเครื่องบินเป็นเป็นแบบเส้นเลือดตีบในสมองข้างขวา
โอ้ ครับ
ก็ทำให้ซีกซ้ายเนี่ยอ่อนแรงไปวันนั้นเดินทางไปโชว์ตัวที่ที่ที่ภูเก็ต
ครับ
ก็รู้สึกเป็นเอ๊ะอะไรเกิดอาการบนเครื่องอะฮะข้างซ้ายไม่มีแรง ก็เลยแบบบอกเรียกแอร์โฮสเตสว่าขอขอยาหมองหน่อยรู้สึกคิดว่าตัวเองเป็นลมจะเป็นลม
อืม ฮะ ครับ
เขาก็เอายาหมองน้ำใส่ใน แก้วกระดาษแล้วก็ทิชชู่
ครับ ให้เราดม
ดมดมดม
ครับ
มันก็อาการอ่อนแรงก็ไม่ดีขึ้นแอร์ก็เลยเป็นห่วงบอกว่าพี่มัมคะเดี๋ยวพอเครื่อง land แล้วเนี่ยต้องรีบไปหาหมอนะ
อืม
เราก็โอ้ยตายแล้วพอเครื่อง land ปุ๊บพี่มัมก็เลยบอกว่าลุกขึ้นไม่ได้ เดินยืนไม่ได้
อืม
ว่ามันไม่มีแรงไปซีก
ไม่มีแรงไปครึ่งหนึ่งครับ
อืม แล้วขอวีลแชร์เอาวีลแชร์มารับหน้าเครื่อง
ครับ
อืมแล้วก็ประคองประคองกันมาออกคนสุดท้ายเลยให้ผู้โดยสารคือออกไปก่อนแล้วก็ประคองแอร์ข้างสองข้างประคองประคองขึ้นนั่งวีลแชร์เข็น
อืม ครับ
จากเครื่องไปเลยลงไปปุ๊บเพื่อนมารับเพื่อนที่เจ้าของงานมารับที่
ครับ
ข้างล่างปุ๊บก็เลย
ไปโรงพยาบาลเลย
เห็นสภาพนั้นก็เลยพาไปโรงพยาบาลเลย
ครับ
หมอบอกโชคดีที่มาเร็ว
อืม
จากอาการที่เกิดขึ้นบนเครื่องประมาณครึ่งชั่วโมงเครื่องจะลงพอดี
โอ้ ครับ
ครึ่งชั่วโมงปุ๊บเดินทางไปโรงพยาบาลอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ครับ
ก็ชั่วโมงหนึ่งถึงหมอ
อ๋อ
โรคนี้อาการอาการแบบนี้ถ้าเกิดว่าไปถึงหมอช้าเขาว่าเต็มที่ประมาณสี่ชั่วโมง
ครับ
ถ้าหลังสี่ชั่วโมงไปเนี่ยอาการอ่อนแรงจะกลับมายาก
อ๋อ
พี่หมอโชคดีที่ว่าใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงมือหมอ
ครับ
ไปถึงปุ๊บหมอวัดความดันสองร้อยกว่า
โอ้โฮ
เออเป็นความดันสูงไปด้วยเลย
โอ้โฮครับ
แล้วก็ admit เลย
อืม
admit เสร็จสักพักหนึ่งพอพอความดันเริ่มลดลงมีหมอใหญ่มาถึงมันบอกว่า ต้องไป เอ็ม อาร์ ไอ
ครับ
ตกใจขนาดนั้นเลยเหรอวะเออ
สมองครับ
ก็ไปเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ก็ถึงรู้ว่าเส้นเลือดฝอยในสมองข้างขวา
ครับ
ตีบ
ตีบ
นิดเดียวเอง
อื
ตีบนิดเดียวเองทำให้ซีกซ้ายของมันเนี่ย
ม อ่อนแรงไม่มีแรงครับ
อ่อนแรงทั้งหมด ก็ความที่ไปถึงมือหมอเร็ว
เร็ว
ก็ใช้เวลาฟื้นฟูแล้วก็
ครับ
บำบัด
อืม
อยู่ที่ภูเก็ตน่ะอยู่ในโรงพยาบาลเจ็ดวัน
โอ้โฮครับ
เจ็ดวันนี้พี่มัม ขอออกก็เริ่มดีขึ้นแต่ว่าต้องมาทำกายภาพบำบัดต่อข้างนอก
ครับ อืม
มาพักข้างนอกอีกในโรงแรมที่ภูเก็ตอ่ะ
ครับ
อีกสิบวันสิบห้าวัน
โอ้โฮ
แล้วก็จ้างหมอมาทำกายภาพบำบัด
กายภาพครับ
ภายในเวลาสิ ห้าวันกับอีกเจ็ดวันยี่สิบสองวันก็เริ่มทรงตัวได้
เกือบเดือน
เริ่มกลับมาเรื่อยๆหมอก็หมอกายภาพก็มาทำกายภาพทุกวันเลยหัดเดิน
อืม
หัดขึ้นบันไดหัดเดืิน
อ มครับเริ่มใหม่เลย
เออเริ่มใหม่มันเด็กอนุบาลมันเด็กแบบเด็กเด็กอ่อนหัดเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาก็บอกว่าพี่มัมโชคดีนะที่กลับมาได้ไว
ครับ โอ้ ครับ อืม
พี่ก็เลยถามว่ามีคนเป็นอาการแบบเนี้ยเยอะไหมเขาบอกพี่มัมยังน้อย
อืม
บอกโอ้โหนี่ยังน้อยเนี่ยชีวิตฉัน
อืมหายไปเดือนหนึ่งเริ่มใหม่ครับ
พอมันไม่มีแรงไปซีกหนึ่งแล้วเรามีความรู้สึกมันจะกลับมาได้เหรออะไรเงี้ยปรากฏว่ามันก็กลับมาเราก็ขยันทำกายภาพแล้วก็เลยกลับมาหนึ่งเดือนอยู่ที่ภูเก็ตแล้วกลับมา
อืม ครับ
follow ต่อที่ศิริราช
โอ้ครับ
ทุกวันนี้ก็ทานยาทุกวัน
อืม
หมอบอกว่าโรคเนี้ยมันไม่หายขาดหรอกวันดีคืนดีมันจะกลับมาสโตรกอีกก็ได้เพราะฉะนั้นห้ามขาดยา
อ๋อนะครับ เกิดการสโตรกขึ้นมาเพราะว่าอะไรครับ
หนึ่ง พี่มันเป็นความดันมาก่อน แล้วไม่ไม่ใส่ใจกินยา
ไม่กินยา ครับ
ไม่อัปเดตยาเอ้ยมันยังไม่เปลี่ยนเป็นไรเลยคือเป็นความดันเนี่ยเรามันมันอาการมันไม่บอกมันไม่ออกอาการ
อันนี้อันนี้ที่ที่ฟังเพราะว่าเหมือนกันเป็นอยู่ครับเนี่ยฮะ
เออ
ความดันสูง
มันก็เลยเป็น อุทาหรณ์สอนใจว่าใครที่เป็นความดันเนี่ยอย่า
ครับ
ลืมกินยาอย่าอย่าทิ้งยาอย่าขาดยา
อืม อืม
จากความดันเนี่ยมันมันทำให้เป็นโยงใยไปหมดเลยข้างในเนี่ยเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นความดันอย่าขาดยานะคะต้อง
อ๋อฮะ อืม อืม
ต้องมียา
ต้องทานยา
ทุกวันนี้พี่มัมยังต้องทานยาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพราะว่าสโตรกมันกลับมาเป็นได้อีกเรื่อยๆถ้าเราขาดยาไปเดี๋ยวมันจะเป็นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับครับ
เพราะฉะนั้นการทานอาหารเดี๋ยวนี้ก็ต้องระวังด้วยเพราะฉะนั้นพี่มัมก็จะทานเนี่ยของทอดแบบนี้คนจริงทานไม่ได้หรอกแต่เพื่อรายการ
ครับ ครับ โอ้ครับขอบพระคุณครับ
ฉันยอมตาย
<laughs> อ้าวชิมฮะ
ใส่น้ำจิ้มยังเนี่ย
ใส่แล้วของผมเรียบร้อย
ของของพี่มัมอ่ะ
ผมทำใส่แล้วนี่ฮะ
เข้าปากไปแล้วสงสารคุณบิ๊กต้องเอาออกมาอีกอ่ะคุณคิดดูสิอ้าว
<laughs> อ่าฮะ
พร้อมกันอ้าม โอ้
อร่อย
อ้าวคุณบิ๊กกินก็กิน
อืม อืม <laughs>
อร่อยมากค่ะคุณอืมการยิ่งจับขาเจอคู่แข่งแล้วค่ะ อืม
ไปได้ไหมครับ
แต่นี่มันเหม็นคาวตรงนี้หน่อยนึง
ครับ
ตรง ปูอัดอืม
ปูอัด อืม
เพราะจริงปูอัดเราได้จะไปลวกก่อนเนอะเออเออใช่
ต้มก่อน ปูอัดเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเขา
เออ
ครับ
เวียดนามเกี๊ยวนะคะทอดกรอบค่ะ
ครับผม
สุดยอดอ่าทีนี้ของหวานเราจะใช้ช้อนของคาวไม่ได้ค่ะคุณ
ครับผม
ต้องให้บอก คุณบิ๊กก็หันไปหยิบช้อน
ครับผม
สแตนเลสค่ะ เริ่มลดเกรดลงเรื่อยๆจากทองเหลืองมาเป็นสแตนเลสแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยถ้ามีของกินอีกก็จะเป็นสังกะสี
ครับ ลองชิมครับ
แล้วไม่มีถ้วยแบ่งด้วยนะกินถ้วยร่วมค่ะ
ใช่ครับ
กล้าขนาดไหนครับคุณคิดดูแล้วกัน
<laughs> พี่มัมทานก่อนไง
โอ้โหนี่ไงถ้วยแบ่ง ไหนถ้วยแบ่งครูบิ๊กไหนหยิบมาดูซิ
นี่นี่ฮะนี่ฮะนี่
ไม่เอาถ้วยเมื่อกี้ นี่ ถ้วยแบ่งครูบิ๊ก ถ้วยแบ่งพี่มัม อ่า เอาครูบิ๊ก
เอานี้เอานี้
ครูบิ๊กกินถ้วยนั้น
จริงเหรอ
อ่าครูบิ๊กหยิบมาแล้วอย่ามาเปลี่ยนไม่ได้พี่มัมกินถ้วยนี้ สำหรับใส่ถ้วยนู้น
ครับ นี่
เส้นไหว้ผีเหรอ
ชิมนะฮะ
เดี๋ยวพร้อมกันสิ
โอเค
อันนี้ถ้วยใหญ่ก็ต้อง
ครับคำใหญ่แล้วก็เงาะด้วยไหมฮะนั่นแหละครับผม
อ่า
ขอบคุณเต็มพอดีฮะ
รากบัว
โอเคครับขอบคุณครับ
ยังไม่ได้กินนะช้อน
ครับ
เอาน้ำหน่อยไหม
พอแล้วฮะผม
ไม่เอาอย่ามาพอสิ
ล้นครับ
อย่ามาพอสิครับคุณบิ๊กขา
โอเคพร้อมนะครับ
อ่าวัตถุดิบ
ครับชิม
โอ้โหไวมาก รู้
เต็มคำมาก
เป็นปากเลยอ่ะ
นะฮะ
โอ้ชิเน่ อืม
เข้ากัน
อร่อยเลยอ่ะ
อืม
อร่อยจริงค่ะคุณผู้ชมกะหล่ำปลี
ลอยแก้ว
ลอยแก้ว ละอุลอยลุย
อร่อย
ละอุลอยลุยลากมูก
มาก
โอ้ยเก่งแล้วอ่ะเลงกุง
อร่อยมาก เล่งกุ้งเก่ง
อืมลูคูลิกบุ๊ก
<laughs> เออลี่คู่
ขี้
<laughs> พอได้แล้วพอได้แล้ว
พอได้ค่ะอืมก็ อิ่มเลย
ครับผม
เกี๊ยวเวียดนามทอดกรอบ
ใช่ครับ
พร้อมทั้งกะหล่ำปลีลอยแก้วขอบคุณครูบิ๊กมากค่ะ
ลอยแก้วใช่ครับ ขอบพระคุณพี่มัมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่
ค่ะเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
เอ่อทุกคนก็อยากจะฟังพี่มัมร้องเพลงครับผม
จริงเหรอคะ
ใช่เพราะนั้นเนี่ยเราไปฟังเพลงจากพี่มัมกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
วันนี้เตรียมเพลงอะไรมาดีครับ
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์เดี๋ยวไปฟังกันว่าเราจะร้องเพลงอะไรนะคะ
ได้ครับผม
ได้ค่ะไปค่ะ
ขอบคุณครับ
Cooking Singer Cooking Singer
ตอบใจตัวเองมานาน แอบรอคอยเธอก็รู้ อยากให้เธอลองตรองดู ในความทรงจำเก็บไว้ ต่างคนมีทา ต้องเดิน อาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคนยังคงคอยใจ ยังคงคอยไป อย่างนั้น อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน จะโยงใยความสัมพันธ์ จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรมไม่วัน ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม Even though you take a love with me, 'cause you are my dreams. I love you. I love you. อยู่ไกลกันเกินครึ่งฟ้า หากยังมีใจคุ้นกัน จะโยงใยความสัมพันธ์ จนมาพบกันใกล้ตา ต่อเติมแรงใจเมื่อท้อ แบ่งปันในยามทุกตรมไม่วัน ต่างคนเติมใจให้กัน เติมใจซึ่งกัน จนเต็ม
โอ้
ขอบคุณมากค่ะ
เพราะมาก ก็จริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มัมมากเลยนะครับ เป็นโอกาสที่ดีมากเพราะอย่างที่บอกคือผมนี่เจอพี่มัมหรือว่าติดตามงานอะไรมาตั้งแต่ผมเด็กๆอะครับจริงๆแล้วไม่เคยได้ยินเสียงพี่มัมร้องสดเลยครับนี่เป็นครั้งแรกเลยครับ
ยินดีค่ะ ได้ค่ะ
สุดยอดมาก
ก็อยากจะฝากบอกครูบิ๊กว่า
ครับ
มีงานอะไร
ครับผม
ที่ให้พี่มัมไปช่วยได้ เป็นกรรมะ
โอ้มีเยอะมีมีเยอะเลยครับ
อะไรต่ออะไรเยอะแยะเนี่ย คือบางทีเราอยากจะไปแบบ
ครับ ครับ
อย่างนี้บ้างก็บอกได้นะ
โอ้ขอบพระคุณมากครับ
ส่วนใหญ่ก็จะสงสัยครูบิ๊กจะลืมมัม
ผมก็ เห็นแต่พี่มัมในเฟซก็โอ้พี่มัมงานเยอะมากเดี๋ยวบินเดี๋ยวบินเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับ
เพราะพี่มัมเป็นนกค่ะ อุ๊ยชอบใจพี่มาเป็นนกชอบใจหัวสั่นหัวคลอนใช่ไหม
ก็สุดท้ายนี้ต้องให้พี่มัมฝากครับผมว่าช่วงนี้พี่มัมมีอะไรเคลื่อนไหวในวงการบ้างหรือว่าฝาก Facebook ฝากอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
โอ้ยรอคอยช่วงนี้มานานแล้วค่ะ
ครับ
Facebook
ครับ
ภาษาอังกฤษนะคะ Mom Laconics ค่ะ M U M Mom L A C O N I C S Laconics ค่ะ
เอ
ฝาก ไอ จี นะคะ Mom Laconics ค่ะ M U M Mom L A C O N I C S Laconics ค่ะ
เออ
ฝาก TikTok ด้วยนะคะ
ครับ
Mom
ละกนิก
Laconics ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่หม่ำครับผม
ขอบคุณคุณพี่ค่ะขอบคุณทางรายการด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับผม ท้ายนี้นะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับรายการของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
CookingSinger นะครับติดตามได้นะครับทุกวันที่หนึ่งกับสิบหกนะครับคาดหวังกับอะไรมานะครับมาดูรายการเรานะครับสนุกแน่นอนขอบคุณคร
สนุกแน่นัอนค่ะได้ทานอาหารอร่อยด้วย
บ
Cooking Singer Cooking Singer Cooking Singer.